สิบบาทมาเรียนรู้นำพระองค์ราชครูเสร็จแล้วสู่เย แกะเปลือกนอกปอกหน่วยกล้วยกินได้ง่ายได้ หลายได้หนูตั้งแต่เท้าเป็นนี้บุญคุณของพ่อแม่ ทั้งต้นทุนและดอกเบี้ยสิหาใส่ได้บ่น้อ น้อ
แขก
จ้า
ผมคุณน้อยเด้อ เดี๋ยวจะขอคุยกับแม่แน่ไหนๆก็ได้มาหาแม่แล้ว แม่แขกตอนนี้แม่แขกอายุเท่าไหร่
อายุเจ็ดสิบห้ากว่าค่ะ
เจ็ดสิบห้ากว่าๆ
ค่ะ
หัวไก่ฮอดเจ็ดสิบหกแล้วตัวนี้
เกิดพศเท่าใดอยู่
พศเก้าหนึ่งแม่พ่อ
แม่แม่
เอ้ามันป่านนั้นอยู่ติ
เก้าหนึ่งนี่
ซื้ออีหลีแม่แขกซื้อว่าจังไหน
ชื่อว่าแม่แขก
แม่แขกนามสกุล
นามสกุลบุญยศาสตร์
บุญยศาสตร์
จ้ะแม่อรุณบุญยศาสตร์
อะรุ่นหรือแขกซื้อนี่ซื้อซื้อหยังแท้
อะ อรุณชื่อเกิด
เออเปลี่ยนไม่ติ
อรุณบุญยศาสตร์
อรุณบุญยศาสตร์
คันเขาเอิ้นเขาก็เอิ้นหมอลำแขกแขกอรไทย
ลำแขก อรไทย
หลายชื่อ
ว่าว่าหลายสื่อแต่คน
แขกอรไทย
เออ
แต่ว่าเลี้ยงลำนี่บ่ให้ผู้ใดมาสามดอก
เอาแม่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 เขาไปเรียนล่ำตั้งแต่อายุเท่าไหร่ไปล่ำ
บ่ให้ใครมาสาม โอ้ยมันแต่น้อยแห้งโพดมันลืมข้าว
จบประถมไป
อันจบแน่บ่จบแน่เทิงไปลำเทิงไปเรียน
ป ปใดปสองเครื่องปสามเครื่องหรือปสี่
<laughs> สมัยแต่กี้เนาะ
แต่สมัย จบปสี่
ปสี่ติ
จบป สี่
จ้า
แม่ไปเรียนล่ำน้ำผู้ใดบัดนี้
ลำเรียนนำพ่อโสภาสมภาร
โสภาสมภาร
ค่ะ
อยู่เพิ่นอยู่ไส
พ่อโสภานี่เลาตายแล้วเลาเป็นพี่น้องกัน
อืม เป็นเป็นครูบาอาจารย์ติ
เลาสิเป็นผู้แต่งลำก่อนลำเก่งที่สุด
อืม
ท้าวอุ่นงัวทองนี่ก็แม่นเลาแต่งของของไอ้ไข่นั่นน่ะ
สม โอ้แม่นละแต่ง ของอ๋อของพ่อใหญ่ไข่อ่ะ
แม่น
อื
คัน
ม
คันแต่งอยู่นี่คันบ่มีผู้ใดสิลำก่อนกูคือ
สมภาร
คือมึงกับบักคานดอกไทยเลาว่าเลาภูมิใจในตัวเลาหลาย
อรไทยก็แม่นชื่อติ
แม่น
ชื่อเล่นติ
แขกอรไทย
แขกอรไทย
ไปฝ่ายพู้นรู้จักแขกอรไทย
มาทางเฮา
มาทางพี่รู้จักก็รู้จักแขกคือกัน
แขกคือกัน
นั่นล่ะ
อืม
โอ้ย
แล้วบัดที่นี่แม่เรียนลำน้ำเพิ่นจักปี จึงได้ไปหาลำหาร้อง หรือหรือไปเลย
โอ้ย เรียนมายับมายีเรียนเรื่อยๆลำไปเรื่อยๆก็เรียนไปเรื่อยๆ
ไปอยู่คณะไหนคณะใดที่แรก
ที่แรก ที่แรกก็ไปอยู่ก็ไปอยู่ ไปอยู่บรรจงศิลป์
บรรจงศิลป์
อยู่สงวนศักดิ์
สงวนศักดิ์รุ่งเสน่ห์
แม่นบรรจงศิลป์นี่ก็แม่นพี่น้องเจ้าของก็ไปอยู่นำเลา
แล้ว
ก็จั่งไปอยู่นำพ่อหวน
น้ำพะหวน
อืม
ตัว
อ
อืมื
ม
ไปอยู่นำพ่อหวนนี่ก็จั่งซ้ำไปเรียนซ้ำไปเรียนโรงเรียนใหม่
โรงเรียนใหม่
อืม
สังวาสใหม่เตี่ยี
ม แต่ลำนำคำก่อนทั้งนั้น
อืม
แล้วก็มีแต่บาลีอีกทั้งนั้น
บาลี ของสงวนศักดิ์เนี่ย
ปึ กก็ปึกนี่
อืม
ปึก โอ้ยพ่อเอ้ยข่อยลำบ่ได้ดอกจักแม่นอุแม่นอะจักแม่นมุแม่นมะจักแม่นข่อยว่าบ่ได้
อืม
อืม
เอาไปเอามามาคั่นหน้าคั่นหลังเขาก็ได้คือเก่า
ตกตก
อืม
ลำได้ชอดชอดคือเก่า
อืม
ไปอยู่สงวนศักดิ์นี่เล่นเป็นนางเอกหรือเป็นน้ำตัวไหน
เป็นนางเอกเลยค่ะ
นางเอกคนแรกเลยเตี่ย
ค่ะ
อืมเล่น
ไปของอยู่บรรจงศิลป์ก็ไปเป็นนางเอกเลย
นางเอกอ๋อ
อืม
ค่ะ
อยู่น้ำสงวนศักดิ์นี่ล่ำเรื่องนี้อย่างแม่
โอ้ยจักแม่นหลายเรื่องซะเราลำเนาะไอ้อาเนาะ
บ่เรื่องที่ก่อนล่ำที่แม่ที่
เรื่องสีปาดนี่ล่ะเรื่องคัก
สีปาด
อืม
สีปาด
ประวัติศาสตร์ไทย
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 ท้าวศรีปราชญ์สมัยนั้น
ท้าวสีปาดประวัติศาสตร์ไทย
ท้าวสีปาด
พระตาพระตาจาราได้ล่ำบ่
ปัตตาจาราบ่ได้ลำแม่นอาวีเขาไปลำ
เออเออแม่น
อ๋
ปัตตาจารา
แม่นแม่นเออเออตี
อ
แม่น
เออเออเออ
แม่แขกเล่าออกจากคุณมา
เจ้าของนี่บ่บ่เห็นฮอดหน้าโทวีพู้นล่ะ
ออกจากบรรจงศิลป์น่ะ
ออกจากสงวนศักดิ์มา
ออกจากสงวนศักดิ์มา
จังแม่นนางวี
จังเป็นนางวี่จังเป็นแม่วี่เนาะ
จั่งแม่นจั่งแม่นวี
อืม
อ๋อเอาแม่แล้วแม่ออกจากสงวนศักดิ์แล้วแม่ออกมาอยู่ไสบัดนี้
ออกมาก็มาอยู่นำกับระเบียบเด้
ไม่เบียบ
กับระเบียบก็มาตั้งคณะอังคารนั่นเด้
ระเบียบวาทศิลป์
แม
เป็นนางเอกคือกันเตี่ย
อืม่
แม
ตอน่นั้นล่ำเรื่องหยัง
น โอ้ยมันลำหลายเรื่องหลายเรื่อง
หลายเรื่องเตี่ยเอา ออกจากระเบียบปุ๊บมาอยู่น้ำอังคารแก้ววิเศษเตี่ย
แม่น
ไปอังคาร
มาตั้งคณะ
ตั้งคณะ
เออ
แม่น มาตั้งคณะก็ดังเป็นผู้ขึ้นเลยล่ะปีนั้น
แม่นแม่นอยู่ดอกแม่น
นางเอกคือเก่า
เลย นางเอกคือเก่า
นางเอกคือเก่า
ล่ำเรื่องหยังบัดนี้น้ำพญาอังคาร
ลำเลียงท้าวมุนนิน
ท้าวมุ่นนิ่นแม่เล่นเป็นตัวหยัง
เป็นนางเอกค่ะ
เป็นนางเอก
นางน้ำมุ่นนิ่นนี่เป็นชื่อว่าจังไดนางเอก
นางเอกมาตลอดจนว่าได้ลูกออก ลูกคาท้องจนว่าอ้ายเอะจนว่า โอ้ย
เออ
ไปอยู่นำพี่เวียบนี่ก็เป็นลูกอ่อนอีท้าวหนุ่ย
เออ อื
เออ
อีท้าวหนุ่ยนี่ก็เป็นลูกอีพ่อสงวนศักดิ์
ม
เอ
อืม
นั่นก็
อ
อืมอืม
เว้าความจริงนั่นล่ะ
จ้าแม
ครับครับ
บ่ว่าดอกมันแล้วกันอีหลีอยู่
่ น เออมัน เออ
อืม
พี่น้องป้องปายก็ไทบ้านโนนเนาะ
เอ
อืม
โนน
อ
แล้วจังได๋
กุดทิ่ง
ก็หุ่ม
แม่บัดนี้
โนนกุดทิ่งทินตั้งเข้าใหญ่อาจารย์สอนข้าวเพิ่นเรียนลำก่อนพอสอนบ่ยั่งข้างเศร้าทั้ง
หุ่ม
อืม
ก่อนมาล่ำเลียงเสียงดังปานฟ้าลวง นี่
สืบแทนคุณพ่อหมื่นไว้
สืบแท่งมูลพอหมื่นไว้อีหยังก็ควาด
ลืม
ลืมอีกคือกัน
เออเอา
แต่ยามเจ้านั่นก็โอ้ย
อืม
เจ้าร้องเพลงกันลูกเศรษฐีขายขี้กระบองข้อยก็คิดฮอดแต่หน้าเจ้าอ่องมอง
สืบแทนแทนคุณพ่อหมื่นไว้พ่อแม่ให้เสื่อมสูญ
อืมเอาบัดที่นี่อยู่อยู่กับอังคารนี่ อยู่โดนบ่ได้
โดนอยู่
โดนอยู่
โดนจนกว่าคิดว่าชีวิตสิหาใหม่พุ่นล่ะว่า
อังคารแก้ววิเศษแม่อยู่โดนแม่นบ่ล่ะแล้วเรา
มากมาก โดน
คันเซาลำไปนี่จูอยู่นี่พอ
เศร้าเศร้า
ลงลงจากอังคารเนี่ยแม่เซาลำเลยบ่
ก็บ่เศร้าไปอยู่ไปนำคณะอิหยังก็แก่นนครติอ้ายอาจ
อืม
ผมก็ลืมคือกัน
แก่นนครบ้านหนองบัวน้อยนี่แหมพ่อใหญ่นั่นแหม
อืม พ่อใหญ่
สมมติถ้าลุงเสน่ห์สองบ่แม่นติ
ก็
เออ
อันหนองบัวน้อย
เออบอกว่าถูกแล้วสาม
ก็ซ้ำสองนั่นล่ะเพิ่นก็
พ่อใหญ่
สองละ เนาะ
เพิ่นพาไปลำมันบ้านทางนั้นอยู่บ้านทางอารีแหม
พ่อใหญ่หยัง
เป็น
เอ้า
พอ
นั่นล่ะ
เป็น
หมอดี
มาเป็นนางเอกคือเก่าติ
วาง
เจ้าก็ลืม
มานี่ก็ได้
ลืมคือกันมันโดนโพด
บ่ เป็นกษัตริย์
เนาะเนาะ
โดนแฮง
เป็นกษัตริย์เป็นแม่พญาติ
แม่น แม่น
อืมเป็นหมอลำกระเป๋าหิ้วหิ้วกระเป๋าที่เขาเอิ้นคือหมอลำถอดติบ่
เป็นหมอลำถอดบ่บ่ยอมไปนำตาคานบ่ยอมไปเลยว่าซั่นเถาะ
สมัยก่อน อืม
อืม
แล้วก็ฮ้างเลยตาคานน่ะเป็นมาลวงมาเทียงเลยผู้นี้เซาเอาขาดขาดฉันเธอสิรู้สึก
อืม อืม
ฉันบอกเลย
เออ
ขาดฉันเธอสิรู้สึก
แม่ แม่ลำสังวาสได้ตอนอยู่นำอังคาร
เออก็ลำสังวาสขอนแก่นนี่
ขอนแก่นคือเก่านี่ล่ะ
ขอนแก่นคือเก่าติ
ขอนแก่นคือเก่าไปลำกาฬสอกกาฬสินธุ์บ่เป็นคือเพิ่นดอก
อื ม
อืมโอ้ยอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน
แล้วแล้วหลังจากนั้นก็คือไปหิ้วกระเป๋าไปเรื่อยๆนำคณะนั้นคณะนี้บ่
ก็บ่ไปบ่บ่บ่
บ่ไปเซาเซาลำอีหลีละปีจักปีละแม่
ฮ้อยมันก็เซาปีใดล่ะปีใดล่ะอาจหึ
ก็ห้าปีไป
บ่ทันพอดอกตอนนั้นก็ยังพาอ้ายอาจไปลำเลียงเลยอยู่นั่นเด้
เออนั่นละช่วงนึงไปอยู่ว่าไอ้ยายแขกรับงาน
เออ
อืม
ไปกับอาจารย์บุญถม
ยายแขกเป็นผู้รับงาน
อืม
กับพ่อใหญ่ควร
คนรู้จักกัน
อืม
อืม
ก็เลยมาหาค
อืมั
นมาหาพ่อสิหาไผได้ก็เลยว่าผู้นั้นหนึ่งผู้นี้หนึ่งพ่อสิหาเพิ่นได้อยู่
เออ ค่ะ
อืม
เออ
ในราคาเท่านั้นเท่านี้ก็เลยพากันไป
อืม
ค่ะ
ซุมื้ออยากไปลำบ่
มาก็ คุมื้อนี้อยากไปลำบ่ติ
อืม
เรื่องถามนี่อย่าอย่าอย่าถาม
เออ
ถามซื่อๆนี่แหล้ว
อยากไปที่สุ
ถามให้คนเหลียใจซื่อๆนี่แหล้ว
เออ
ดอยากไปที่สุด
เอ้มาถามให้เหลียใจได้เดี๋ยวนี้
เออ เออ จักสิว่าจั่งใดว่าติ
ที่สุด
เออ
เสียใจนำผู้เอาโรคมาใส่เจ้าของนี่โรคตานี่
เออ เออ
อันอื่นก็ยัง
ว้ายมันเป็นน้ำยายแสดงว่ายายรักษาบ่ดีซั่นน่ะ
บ่
เออ
โรคตาเลยมา
ชวีวันนี่เพิ่นก็ยังนั่งเก้าอี้ลำได้
มันแพ้ไฟ
เออ
ซุมใดนั่นหมด
เออ
มันแพ้ไฟเดะนี่ลุงอา
เออ เออ เออ
มัน
ไฟหลายหลอดโพด
ไฟมันสปอต
แม่น
เฮ็ดใดสิได้ฟังเสียง
ไลต์มันหลายอะนะ
เออ
แม่ลำเนาะเนาะดันด้วนมาบูป่าบู
อืม
เลาก็สินั่นอยู่ล่ะ
ดงมาปานนี้ อืม
เลาก็สิโพดสิพายอยู่ล่ะเว้ย
เดี๋ยว
พูนพญาอาจเจ้าเจ้า
ธรรมดา
โทษเด้อโทษเด้อ
นั่งอยู่ทางพุ่นก็ได้ทางพุ่น
อืมเจ้าก็ไปพุ่นรถตัวพอ
ไปมันคือบ่เอาเก้าอี้มาหมด
ทางแม่เราพุ่น
เลาก็นั่นซื่อๆดอก
ตั้งใจมาฟังคักๆเลย
อืม
จ้า
โอ้
เจ้าเห็น
ย
มาแต่กวางแต่ไก่
แข้งไปพ่อใหญ่แขก
ขนาดสิไปรับ
เนาะ
เรียกตัว
รับอันพระเดชพระคุณเจ้า
เออ จ้า
ก็ยังมาหาแม่ก่อนดินี่
เออแม่น
เจ้าสีล่ำเสียงเก่าได้บ่
ได้
ได้บ่บุ
เอาเล่นรถพอ
โอ้ยกูมาสอนแท้เนาะ
กูว่ามาจากกูว่ามาจากเถ่าใช่ไหมเจ๊
ตัว ตัว เออเอา
ต่ออายุได้ แปดปีสิบปีผมตัว
ตัวตัว ตัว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 
ต่อให้มันได้หลาย
เอออยู่ดีมีแห้งไปตัว
ขยายก่อนตามเรื่องดู
บุญมันควรเยือนจักสองร้อยห้าสิบปี
ๆอยู่จังสิละน้ำน้องน้ำน้องน้ำลูกน้ำหลาน
เออ
โอ้ยกูมาเสียใจแท้
ไป
เออเอาเอาเอา มันสมัยมัน
ก่อนสิได้ก้าวขอ ย้อนต่อเป็นคำก่อน ข้าขอวนวันนบนอพุทธธรรมแก้ว อันแนวหมอลำนี้ต้องมีดีคนละทาตั้งมีคู่มีบาค่อยประสิทธิ์ประสาทให้ทำนองนั้นจังต่างกัน อาจารย์หนึ่งว่านั้นชอบทาทั้งเราเวียงฟังสำเนียงหมดก่อนบอนพนางสิลำลอง ว่าได้เลย อาจารย์สองทางกำเมืองอุบลคนละทากาฬสินธุ์มีมา จังหวะก่อนกลับกงพญาน้อยขอเติมเติม ส่วนขอนแก่นนั้นเริ่มทำนองเก่าแบบบินตาจัดเสภาเพลงสับกันนะฟ้าพอฟังได้ สมัยไทยเจริญนี้หมอกวีชิงเด่นนิยมการละเล่นหลายสั้นตั้งสัน ตกวันหนึ่งกะสิหนึ่งเอาให้อ่อนจนคุ้งดินว่าถ้าสินมีมา ถ้าแสดงลำฟอน อาจารย์สอนศึกษาไว้ ไปมันเป็นบันบอลจัดเป็นตอนออกต่อเรื่องให้เห็นแจ้งแห่งนิทานเอาละพอ
เสียงยังดีๆอยู่นะ เสียงหัวลาบ่นั่นเลย
เป็นวัดให้เป็นวัดค่ะ
จำได้ว่าเพลง
สุริสีพุงพลเบยเบิกทะลังพาย ปลายทวันย่อแสงเป็นสมีใสใจ บานใบนานั่งประดับกายาจันตะคูชูจินอกเชยลิ้นมาลูบไหลสบายบางพางเผา มวยผมปักปินเก้ามานี่มาดหัวหนงขนงเพี้ยนเพลงเขียนกองงอนงามยอง ตุ้มหูทองนั่งแขนหน่อยย้อยพระตันพันคาสองปางท่ารูปไล่จันตะฟงทรงสี เมาลีสองไฟคำทับทิมสองท้องสลับน้ำฟางท่าทวนทับปันค้างแดงแฝงเยอะ จอมพระทันประดับเมาเล่าตุ้มตั้งตุ้มบดงกลมลัดดิ้งสติงแต่งกงเงิน สองพระกรอ่อนเจียงเฮียงใส่กระไลแขนประดับแหวนพ้อยงามใส่กุลีเทียมก่อน ทางพระสอนนั่งแขนซอยมณีโชพุงมาดกระจกเทียมขาต่างหลังหน้าสองเงี้ยละบ่ละ ข้อไปบ่ได้ข้อไปบ่ได้เลย
<laughs> ผู้เฒ่า อ้าสังวาสนี่มันม่วนแท้
เสียงสูงบ่แม่
สูง
ก็สูงแต่ว่าก็
สูงอยู่ติ
ก็ต้องไปให้
กะ
สูงนั่นแหล้ว
มันได้เสียงนี้ล่ะ
กะ
อืม
เพราะว่าคันต่ำกว่านี้คือมันสิต่ำกว่านี้
มันมันมันเป็นเสียงเดิมเฮาล่ำสมัยนั้น
เออ
แม่นแม่น
เออ
เราต้องปรับคีย์ลงต่ำให้เราเรา
แต่สมัยแรกอีหลีเจ้าสิอยู่ชี้ไม่สูงแห้งเด้มันสิอยู่พี่เด้พี่ไปเถอะ
แม่นอยู่แม่นอีหลี
พูดเด้ในสมัยเจ้า
พูดแล้วพูดแล้ว
แต่กี้
คิดว่าซุมื้อนี่เราประมาณคีย์ใดเนาะ
แต่กี้
อยู่ซีไมเนอร์
เราบ่ C minor
ซีไมเนอร์
ที่เราบ่เมื่อยอะ
คัน เอ นี่สิสิเบิ่งเด้อผมสิลอง
บ่คันมันบ่มาเป็นหวัดนี่มันก็บ่มัน
ลองสิลองขึ้น เอ ให้เจ้าฟังเด้ออันไม่แขกเด้อ
เราบืนเราบ่หันเราบืน อืม
นี่คือเสียง เอ เจ้าลองเบิ่นกำ เกินดู
โอ้ยมันสิแม่นบ่ล่ะเจ้าบอกพร้าวสิตาวเป็นตาลจังใดเนาะ สมเขียวหวานเป็นมะโกหน่วยบักโมสิเป็นมี ดีแล้วบ่บักแตงข้างสิกลับกลายเป็นบักบวบขวบหนึ่งมีสิบสองเดือนเจ้าสิว่าหามือคนสิเย้ยอะเฮยหัว คิดเบิ่งแน่แต่ผู้ลูกไปมากลัวบ่แม่นมักแต่ความงามตามอีทีลักษณะกะว่านางสูงค่า งามจัญญาพนางพร้อมคุณสติก็เต็มเปี่ยมไผบ่คิดอยากเทียมไผบ่คิดอยากสอนคนนั้นบ่แม่นคน มาลีจันมิงต้นกาลเจตยังตายน้ำขอบนั่งเป็นคนสวยโลกลือถือยอง ไผได้ข้องใจเจ้ามาลีจันพลามากยากบันไดก็สิสู่ แม่นตายแล้วก็ส่วนยอม อันนี้กัน
ขี้นี่แหละ
ไปได้อยู่
คันคันคันก้อนแรกเจ้าใส่ขี้นี่เล่าสิลำมวน
เออ
สีปาดมาเรียนรู้น้ำพระองค์ราชครูเสร็จแล้วสู่เย แกะเปลือกนอกปอกด้วยกล้วยกินได้ ง่ายได้ หลายได้หนู ตั้งแต่เท้าเป็นนี้บุญคุณของพ่อแม่ ทั้งต้นทุนและดอกเบี้ย สิหาใส่ได้บ่น้อ น้อ คือล่ำบ่ค่ะเขาแน่เด้ล่ำสีปาดตะกี้ก็ได้
บ้านแม่นี่บ้านบ่อใหญ่ เนาะ
มันบ่ใช่
บ่ใหญ่
อันตะกอชื่อบ้านดอนขี่กระมวยแม่นบ่
คนเอิ้นเดิมๆบ้านดอน
ตำบลนี่หยังแม่ตำบลหยังเฮา
ตำบล
เสียเถ่าบ่
บ่ ตำบลภูคำ
โอ้ตำบลบ้านคู่ย้ายไม่แล้วแต่กี้ตำบลบ้านโน้นเด้
ตำบล ตำบล
ตะกี้ตำบลมันโน
ตำบลหยังเกาะ
ตำบลตำบลคู่ค่ำ
คู่ข้ามคู่
คู่ค่ำอำเภอซำสูง